ตอนที่ 78 เริ่มต้นล่า สนามรบที่ 7 ค่ายที่ 26 เหนือยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ ชุดเกราะสีเงินและปีกหลัวเฟิงยืนอยู่เขากำลังพูดคุยกับเจ้าหน้าที่จากบริษัท Virtual Universe ฉากนี้เห็นโดยจักรพรรดิสององค์ที่อยู่ห่างไกล ดูสิมนุษย์หยาง นั่นคือเขา นักรบเผ่าอื่นๆจากค่ายอื่นในทวีปยานจีต่างก็คลั่งไคล้ในการตามหาเขาไม่มีใครคาดหวังว่าเขาจะซ่อนตัวอยู่ที่นี่ในค่ายฮา นักรบเผ่าพันธุ์อื่นจะไม่มีวันหาเขาเจอ แม้กระทั่งถ้ารู้ว่าเขาอยู่ที่นี่พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เจ้า คิดว่าหยางได้สมบัติมาจากหอคอยสังเวยจริงหรือ ฉันเคยไปที่หอคอยเพื่อตรวจดูเป็นการส่วนตัวและมีรอยแผลเป็นจากการสู้รบอยู่ด้วย มันควรจะเป็นเรื่องจริง หยางคนนี้โชคดีแน่นอนดูสิเขากำลังคุยกับเจ้าหน้าที่จาก Virtual Universe Company เขาต้องซื้อสมบัติมานับไม่ถ้วน เขาได้สมบัติไปแล้วจะทำอะไรกับมันได้ ใช่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้วใครจะกล้าเป็นศัตรูพันธมิตรกันละยังไงฉันก็ไม่กล้าพูด ถ้าไม่ใช่เพราะระบบกองทัพก็อาจจะมีมนุษย์คนอื่นมายุ่งกับเขา จักรพรรดิเผ่าพันธุ์อีกสองคนจ้องมองที่ยอดเขาที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ด้วยวิสัยทัศน์พวกเขาสามารถเห็นผมทุกเส้นบนใบหน้าของหลัวเฟิงแม้ในระยะไกล พวกเขาดูขณะที่พวกเขาพูดคุยกันข่าวว่าหยางอยู่ในค่ายที่ 26 แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ทำให้นักรบเผ่าพันธุ์อื่นๆในทวีปหอยานจีต้องสาปแช่ง ขี้ขลาด อ่อนแอ ไอ้ขี้ขลาด มนุษย์คนนี้ซ่อนตัวอยู่ในค่ายจริงๆ ไอ้สารเลว ไปกันเถอะออกจากทวีปหอยานจี มนุษย์คนนี้กลัวเขาซ่อนตัวอยู่ในค่าย เราจะทำอย่างไรดีแม้แต่อัศวินก็ทำอะไรไม่ได้เราก็แค่เสียเวลาของเรารีบกลับไปที่หอคอยดาวกันเถอะ อาจมีสมบัติอื่นอีกที่นั่น นักรบจำนวนมากเริ่มผิดหวังพวกเขาเคยเดามาก่อนนะว่ามนุษย์หยางอาจจากไปหลังจากได้รับสมบัติ อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่เคยได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ท้ายที่สุดแล้วโอกาสในการได้รับสมบัติในสงครามนอกพื้นที่นั้นน้อยมาก มนุษย์ นาฬิกาสีม่วงโหมกระหน่ำภายในถ้ำ ฉลาดแต่ขี้ขลาด อย่างไรก็ตามการที่คุณซ่อนตัวอยู่ในค่ายจะทำให้คนอื่นมองว่าคุณอ่อนแอลง และเป็นการยืนยันว่าคุณมีสมบัติ แต่ฉันรู้ ความขี้ขลาดของคุณคือการกระทำ นาฬิกาสีม่วงตื่นตัวอย่างมากเกี่ยวกับหลัวเฟิง เขาเคยต่อสู้กับเขามาก่อนและตลอดการล่าขุมทรัพย์ในหอคอย หลัวเฟิงยังคงสถานะต่ำแต่เขาไม่เคยถอยหลังเมื่อเผชิญกับอันตราย โดยรู้ว่าเมื่อใดไม่ควรยั้ง รู้เวลาที่เหมาะสมที่จะกระทำและช่วยในเวลาที่เหมาะสม มนุษย์หยางเจ้ารออะไรอยู่ เขาพึมพำกำลังรอโอกาสที่เหมาะสมที่จะจัดการกับฉัน ถ้าคุณอยากจะเคลื่อนไหวให้รีบทำ เขามีความรู้สึกกว่ามนุษย์หยางเพียงแค่รอช่วงเวลาที่เหมาะสม ทั้งสองจะต่อสู้กันในที่สุด ภายในวงแหวนโลกที่สร้างขึ้นมาเป็นพิเศษ ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ชุดดำหลัวเฟิงนั่งไขว่ห้างท่าทางของเขาจริงจังในขณะที่เขามองไปที่กระเป๋าเอกสารสีดำ พิษเฟยโม เขาพึมพำในกรณีนี้คือพิษของเฟยโมที่น่ากลัวและมีราคาแพง เขาใช้ไปเกือบหมดทุกอย่างแล้วและสิ่งที่แพงที่สุดที่เขาซื้อด้วยองค์ประกอบผสม300,000 ล้านอย่างคือพิษ1 กิโลกรัม ระมัดระวัง การรั่วไหลโดนร่างกายโมชาของฉันจะถูกทำลาย หลัวเฟิงสูดหายใจเข้าลึกๆเขาไม่กล้าแม้แต่จะจัดการกับมันในโลกภายในของเขา เขากังวลว่าการรั่วไหลใดๆจะทำให้โลกพังทลายนั่นจะเป็นความตายที่ไม่ยุติธรรม ร่างกายโมชาอยู่ในวงแหวนโลก ร่างกายของเขาสามารถผลิตได้อีกครั้งแม้ว่าจะตาย และนี่คือวงแหวนแห่งโลกใบใหม่แม้จะพังทลายก็ไม่มีความหมาย เปิด หลัวเฟิงค่อยๆเปิดมัน ปะ กระเป๋าเอกสารสีดำเปิดออกและเผยให้เห็นคริสตัล10 ชิ้น คริสตัลแต่ละอันเต็มไปด้วยของเหลวสีม่วงที่น่าสะพรึงกลัวไหลไปทั่ว ยาพิษเฟยโหมวอ10 ขวดและยาพิษเฟยโหทุกเม็ด100 หยด ดวงตาของเขาเป็นประกาย พิษเฟโม เพียงหนึ่งหยดมีมูลค่า300 ล้านองค์ประกอบผสมนักเคมีผู้ทรงพลังจากมนุษยชาติเฟโมได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาจึงเป็นที่มาของชื่อเป็นสารกัดกร่อนที่ทรงพลังใช้เป็นพิเศษเพื่อกัดกร่อนร่างกายที่ไม่มีวันตาย โดยปกติ10 หยดก็เพียงพอที่จะฆ่าขีดจำกัดจักรพรรดิสำหรับ100 หยดหรือ1 ขวดก็สามารถฆ่าจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพันเช่นทรูยาน พลังของมันช่างน่ากลัว แต่จุดอ่อนของมันก็ชัดเจน ประการแรกมันเป็นรายการที่ใช้ครั้งเดียว ประการที่สองมันใช้งานได้หลังจากสัมผัสกับร่างกายอมตะเท่านั้น นักรบส่วนใหญ่สวมชุดเกราะทั้งหมด และพิษไม่มีผลกับชุดเกราะดังนั้นเราต้องฉีกเกราะและปล่อยให้มันสัมผัสผิวหนังของศัตรู หรือโจมตีสถานที่ที่ไม่ได้รับการปกป้องเหมือนใบหน้า นอกจากนี้ยังเป็นของเหลวสามารถใช้การถูบนอาวุธโจมตีหลังจากปล่อยให้แห้ง เมื่ออาวุธฟันผ่านศัตรู เพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นพิษก็จะเข้าสู่ร่างกาย สร้างความเสียหาย แต่ด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาเขาจะค้นพบพิษที่ทำลายร่างกายของเขา เขาจะล้มเลิกการต่อสู้ในทันทีและเริ่มจดจ่อกับพลังงานอมตะของเขาเพื่อผลักพิษที่เหลือออกไป แม้ว่าจะมีจุดอ่อนแต่ก็ไม่ได้มีราคาแพงเท่าอาวุธสวรรค์อื่นๆ เช่นเดียวกับกริดกาซูโอสามารถใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกการเจาะเข้าไปในขอบเขตของจักรพรรดิจะฆ่าเขาทันที ประสิทธิภาพมันเกินยาพิษมาก หลัวเฟิงกวัดแกว่งดาบเงาเลือดนี่เป็นใบมีดที่เพิ่งสั่งใหม่โดยใช้โลหะเกรดจีราคาแพงซึ่งเทียบเท่ากับห้องเก็บสมบัติของหอคอยบูชายัน พิษของเฟโมไม่มีทางที่จะกัดกร่อนใบมีดโลหะใหม่นี้ได้ แน่นอนมีดเล่มนี้ราคาเกือบ100 ล้านแต้มฉันได้จำลองมันในจักรวาลเสมือนจริงมากกว่า 1,000 ครั้งไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดหลัวเฟิงเคลือบใบมีดด้วยพิษอย่างระมัดระวังใบมีดมีขนาดค่อนข้างเล็กและอย่างน้อยก็สามารถใส่พิษได้50 หยดบนพื้นผิวของมัน หลังจากนั้นสักครู่หลัวเฟิงจับดาบใหม่ของเขาและมองดูมันเรืองแสงด้วยแสงสีม่วงแล้วยิ้มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปดาบนี้จะเรียกว่าดาบเงาพิษดาบเงาสีเลือดและใบมีดเงาพิษและใช้เฉพาะใบมีดเงาพิษในช่วงเวลาวิกฤตเท่านั้น ฉันต้องอดทนสัตว์อสูรเขาทองต้องฝึกคัมภีร์เล่มสองและเถาวัลย์สัมผัสเมฆก็ต้องวิวัฒนาการฉันต้องรอดวงตาของเขาเป็นประกายจักรพรรดินาฬิกาม่วงอีกไม่นานแล้ว1 ปีต่อมาในโลกภายในของเขาฮาวสัตว์ร้ายเงยหน้าขึ้นและส่งเสียงหอนอย่างตื่นเต้นในที่สุดมันก็ใช้ทรัพยากรจำนวนมากจนหมดซึ่งมีมูลค่า110 พันล้านขยายพลังเทพเป็น16 เท่า ทุกอย่างเป็นไปตามแผนหลัวเฟิงยืนอยู่บนพื้นหญ้าดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความคาดหวังเถาเมคา ซิ่วลำแสงบินผ่านมันคือเถาวัลย์หลัวเฟิงใช้แต้ม 8,000 ล้านแต้มเพื่อพัฒนามันและพลังของมันเพิ่มขึ้นจากจุดสุดยอดอย่างเป็นทางการเป็นจักรพรรดิต้นถ้าเขาต้องการเพิ่มระดับขึ้นอีกนั่นก็ต้องใช้คะแนนมากกว่าแสนล้านแต้มโดยมีอัตราความสำเร็จน้อยกว่า 50% ฮึเถาวัลย์เลื้อยบินไปมาราวกับปลาหมึกยักษ์ที่ห่อหุ้มหลัวเฟิงทันทีและหลอมรวมกับผิวหนังของเขาผู้เชี่ยวชาญ มันสื่อสารอย่างตื่นเต้นฮาหลัวเฟิงยิ้มต้นไม้ต้นนี้อยู่กับเขามานานมากเสี่ยงชีวิตและความตายไปกับเขาเขาจึงเอาใจใส่เป็นพิเศษสิ่งเดียวคือตอนนี้เขายังมั่งคั่งไม่พอนอกจากนี้ด้วยภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นเขายังไม่ถึงระดับขอองค์การใช้จ่ายมากกว่าแสนล้านองค์ประกอบเพื่อเดิมพันบางอย่างที่มีอัตราความสำเร็จน้อยกว่า 50% วงล็อกอวกาศหลัวเฟิงวางคริสตัลเทพแห่งน้ำเข้าไปในห้องพลังงาน เกราะเงินเกราะสีเงินปรากฏขึ้นห่อหูมอเกราะเมคาและปลอกแขนปีกฉีวูปีกสีเงินเปิดบนหลังของเขามันครอบคลุมพลังงานดั้งเดิมทันทีและปล่อยพลังงานอันทรงพลังที่เล็ดลอดออกมา ปีกสีเงินและชุดเกราะหลัวเฟิงยิ้มดวงตาของเขาเป็นประกาย บาบาตะเขาสั่งส่งจดหมายทันทีถึงเพื่อนจักรพรรดิทั้งหมดที่ฉันรู้จักในทวีปหลักยานจีขอความช่วยเหลือจากพวกเขาเพื่อค้นหาค่ายหุ่นยนต์ฉีชางเรสเพอร์เพิลคล็อกเอ็มเพอเรอร์ ได้ครับบาบาต้าส่งอีเมลจำนวนมากเพื่อขอความช่วยเหลือทันทีฉันสงสัยว่าพวกเขาจะหาเขาเจอไหมบาบาตะกล่าวเขาคงกลัวที่จะติดต่อกับคุณตอนที่เขาเผยแพร่ข่าวนั้นก่อนหน้านี้เขาอาจจะซ่อนตัวอยู่ ถ้าฉันหาเขาไม่เจอฉันจะให้รางวัลนำข่าวหลัวเฟิงกล่าวเบาๆเช่นเดียวกับที่หุ่นยนต์ซิเว่ยกะได้ประกาศเงินรางวัลค่าหัวให้กับลูโอเฟงในตอนนั้นโดยใช้เงินรางวัลมากถึง10 ล้านเหรียญมันจะทำให้นักรบของค่ายมนุษย์ค้นหาเพอร์เพิลคล็อกอย่างบ้าคลั่ง